ดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้อง นี่ครับ ตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสียเด้อนี่ครับ จุดธูปนี่แหละครับหวยนี่ครับบ่ได้เขียนเอามันบ่เป็นไง
บ่แล้วจุดแล้วมันก็ออกมาเอง
สามสองเก้านี่เด้อครับผู้เพิ่นเฮ็ดไม่เชื่ออย่าลบหลู่แม่ใหญ่เพิ่นครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมผู้ขายบักแข้งคุณเด้อถือบ่ถืออย่าว่ากันเด้อเนาะแม่ใหญ่เนาะ
เออเออเออ แม่นตัวเสี่ยงโชคเบิ่งอืม
เออ
อ่ามันมีโชคมีลาภเนาะ
อืมนี่เด้อครับไทยทั้งทั้งเฟซทั้งไลน์เด้อพี่น้องผู้ใดอยากมีโชคมีลาภกัน
อืม
หาเขาเจ้าแตกมาเฮียนเจ้าเป็นล้านเป็นแสนคนว่างเลย
ถือกันไหมถือลอตเตอรี่นะไหมสาธุเออ
เนาะแม่ใหญ่เพิ่นแม่ใหญ่เดิมเด้อซื้อเพิ่นนี่ครับตัวใดก็แม่ใหญ่ตัวตัวใดก็
ฮะจะได้ก็
ตัวใดก็
สามสองเก้า
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อสามสองเก้าเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับแม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเนาะแม่ใหญ่เนาะ
เฮ็ดลองเบิ่งว่าเพิ่นบอกให้จุดธูปอยู่หน้าบ้าน
ครับ อืมนี่เด้อพี่น้อง
แล้วก็ ขอโชคขอลาภเพิ่นว่า
อืม นี่แหละครับสามโอ้ยมางามเด้สามสองเก้านี่เด้อครับพี่น้องเด้อเอา
งามเนาะเลขงามเนาะ เอองามงามเลขงามแต่เด้นี่
จ้าจากันเลยครับนี่ครับ ขอหวยหน้าบ้านเด้อพี่น้องนี่ครับ